หัวเข้าหัวหน่อยเข้าหัวหน่อยเข้าหัวจุ๊บ
ภูพิงอาบน้ำยังวันนี้
จุ๊บ kissing kissing อยู่
คิดสิคิดสิ
ให้เดินทางปลอดภัยนะครับอ่ะคุณแม่อยู่อ่าคุณแม่ตีทีนึงนะครับผมตีตีไปถอย ถอยอ้าวจุ๊บอีกแล้ว
จุบละเขาบอกไว้
จุ๊บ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 
อ่าคุณแม่อยู่ฝั่งนี้ฮะโอเคอ่าเข้าหัวบนบนเข้าหัวเร็วบนพิง
มากินอีกแล้วหิว
พิง บนอ่ะบนสูง
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
กินก่อน กินหมดเลยอ่ะ
หิวหิว บนเข้าหัวบนสูงตีหัวบนสูง
อืม
บนตีตีบนสูงอ่ะฝั่งนี้บนเข้าหัวคุณแม่เรา
อ่ะ
เอาหัวบนตีบนเข้าหัวเข้าหัวหน่อย
เดินทางปลอดภัย
อ่ะเข้าหัว
เดินทางปลอดภัยนะครับเข้าหัวเข้าหัวหน่อยเร็ว
นะคะ
โอ๊ย
เข้าหัวเจ้าหัวโชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยนะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บคุณแม่จุ๊บอีกทีจุ๊บส่งท้ายหน่อย
จุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บ แม่เดินทางปลอดภัยหน่อย เออ
โอ๊ย เดี๋ยวจะไปอยู่ออสแล้วไม่ค่อยได้มานะเนี่ย
อ่ะพี่บ๊ายบายแม่บ๊ายบายบนสูง
เดี๋ยวดูดูภูพิงไลฟ์
บ๊ายบาย
พิงพี่มา
สดนะ
เอาเขียวอยู่
เทียบก่อนขอเทียบก่อน
เดี๋ยวอยู่
อร่อยเลย
อืม
อ่ะพี่มาเบนพี่
อันนี้อยู่นี่อยู่เลย
เบน
เนี่ย
อ่ะบ๊ายบายบนบ๊ายบายก่อนบนสูง บ๊ายบายยังบ๊ายบาย
อันนี้ยังอยู่เลย
บ๊ายบายยังไงบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
มีเสบียงค่ะ มีเสบียง มีเสบียง
<laughs>